ใหม่ดาวิกาคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงเวทีระดับโลก Hoarding Award สองพันยี่สิบสาม สหรัฐอเมริกา เรียกว่าปังไกลถึงระดับโลกสำหรับนางเอกสาวมากความสามารถใหม่ดาวิกาโฮเน่ หลังได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานประกาศรางวัล The thirty-six Hoarding Award ที่ลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา ในฐานะผู้เข้าชิงรางวัล Best Global ที วี Series Leading Actress จากเรื่องจังหวะหัวใจนายสะอาด และสามารถคว้ารางวัลดังกล่าวมาได้สำเร็จ งานนี้สาวใหม่ได้บินลัดฟ้าเข้าร่วมงานด้วยตัวเอง พร้อมอวดลุคสวยแซ่บจากแบรนด์ดัง พร้อมเผยความรู้สึกผ่านทางอินสตาแกรมระบุข้อความว่า รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับรางวัลนี้ในคืนนี้ ขอบคุณ ขอบคุณมาก ก่อนอื่น อยากจะขอบคุณ Hoarding Award และทุกคนที่โหวตให้ และขอขอบคุณแฟนๆทุกคนเป็นอย่างมาก มีความสุขมากที่สามารถสร้างความแตกต่างบนหน้าจอได้ และใหม่จะเล่าเรื่องที่สะท้อนถึงความกล้าหาญและวัฒนธรรมไทยที่สวยงามของใหม่ต่อไป ใหม่ซาบซึ้งในความรักที่สนับสนุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พวกคุณสร้างแรงบันดาลใจมากมาย และขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับเกียรติอันยิ่งใหญ่นี้ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับที่มาแสดงความยินดีอย่างมากมายค่ะ